สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันสงกรานต์ดิฉันนางพยาบาลสาวสวยทิปเกาะหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ที่วันนี้นะคะเราจะไปทำการหาคนไข้ผู้เสพติดหนังกันที่พารากอนซีนีเพล็กซ์ศูนย์รวมความบันเทิงมาตรฐานระดับโลก อุ๊ยหนุ่มหล่อขอฉีดน้ำหน่อยดิ อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่ามาแบบแปะแป้งเขานะเขายังขาวขาวอยู่อ่ะ โอ้ยกลัวอย่ายิ่งอย่ายิ่ง แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาชำแหละหนังเรื่อง Oblivion อุบัติการณ์โลกลืม คนไข้ของเราจะมีอาการไงกันบ้างจะบ้าคลั่งหรือว่าตายด้านตามดิฉันกันมาเลยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่ดูหนังไซไฟสุดล้ำจินตนาการเรื่องนี้
ผมว่ามันก็สนุกดีนะครับแต่ว่าผมว่ามันล้ำเกินไปอ่ะมันงงๆผมดูไม่รู้เรื่องอ่ะ
ก็สนุกมากเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นกว่าทุกๆเรื่องที่เคยดูมา
ผมว่ามันลึกลับซับซ้อนมากเกินไปดูแล้วก็งงๆ
ก็สนุกดีครับพักดีครับ
ฉากก่อนจบอ่ะพี่สุดยอดดีดูยิ่งใหญ่
สนุกดีครับตื่นเต้นสมกับเป็นหนังแอคชั่น เรื่องหนึ่งครับ
หลายอย่างมากต้องดูหลายๆรอบถึงจะเข้าใจ
วลีโดนๆนะคะที่เป็นความรู้สึกกับเรานะคะที่จะส่งผ่านไปให้ผู้กำกับ กับหนังเรื่องนี้นะคะ
แม่งโคตรงงเลย
สุดยอดมาก
สนุกมากทำได้ดีเวอร์ฟินเวอร์เวอร์เจ๋งมากครับ
นางเอกคนเดียวมีผัวพันคน
หนังดีที่คุณต้องดู
Fuck you Sally
ขอบคุณครับ
หลังจากที่เราทำการสอบถามอาการความคิดเห็นของผู้ชมที่มีต่อหนังเรื่อง Oblivion หนังผจญภัยไซไฟฟอร์มยักษ์เรื่องนี้แล้วได้เวลาแล้วค่ะที่เราจะทำการวัดคลื่นหัวใจประมวลผลความพิศวาสกัน การประมวลผลจะเป็นไงจะได้ใจกันไปซินิโดมไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เก้าสิบหกครับ
สี่สิบสี่พอครับ
เก้าสิบห้าคะแนน
แปดสิบเก้าครับ
เก้าสิบเก้าครับ
เก้าสิบครับ
แปดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าแล้วกันครับ
แปดสิบแล้วกันครับ
ร้อยครับ
เจ็ดสิบแล้วกันครับ
แปดสิบห้าครับเจ็ดสิบห้าแล้วกันครับ
เก้าสิบครับ
ผลการวัดคลื่นหัวใจประมวลผลความพิศวาสที่มีต่อหนังเรื่อง Oblivion อุบัติการโลกลืมวัดได้ แปดสิบสี่จุดห้าสาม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  ซินิโดรม
เป็นไงกันบ้างล่ะคะหลังจากที่ได้ทำการฟังเสียงประมวลวัดคลื่นหัวใจของพวกเขากันแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะเสพหนังเรื่องนี้มากขึ้นหรือเปล่าและถ้าอยากจะพิสูจน์นะคะว่าหนังเรื่องนี้มันสุดยอดล้ำจินตนาการสมคำล่ำลือขนาดไหนสงกรานต์นี้อย่าลืมไปเสพกันเองละค่ะ และหน้าที่ของดิฉันในการชำแหละหนังในวันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้ว ดิฉันต้อง say thank you to พารากอนซีนีเพล็กซ์ศูนย์รวมความบันเทิงมาตรฐานระดับโลกมากๆนะคะ ที่วันนี้เขาเอื้ออำนวยความสะดวกสถานที่ในการชำแหละในวันนี้ค่ะ แต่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 ภารกิจการชำแหละหนังในวันนี้ยังไม่เสร็จสิ้นลงนะคะ คุณหมอส้วมรอที่จะชำแหละหนังใหญ่กับคุณอยู่ หนังที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หนาหูในขณะนี้ เรื่องคู่กรรม สำหรับดิฉันตอนนี้ขออนุญาตลาไปเล่นสงกรานต์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ